ไฟกำลังสิปิ้งปลาอยู่ปลาขาวหน่อย
พ่อน้อยอันหมานปลา
อืมปลาขาว
เรื่องมาฝาก
เอ๊ะปลามื้อนี้เฮ็ดสมได้บ่ล่ะหึ
สดจากต้น
ดู
ของแท้ของแท้พี่น้อง
โอ้พี่น้องเอ้ย
หางสั้น
แต่หางสั้นศพลบบ่นี่
อืมเดี๋ยวนะ
ตาขาวตัวมีตัว อ้าว
ผู้ใดมักตอนก็มีตอน
ปิ้งปลาโอ้มาเด้อพ่อน้อยแม่ปางพร้อมทีมงานละแซ่บๆนำทีมงานอิสานบ้านดงน้อย
จ้าสวัสดี จ้าตอนเที่ยงเที่ยงเด้อรอสิเที่ยงพี่น้อง แม่ตูน ขึ้นมาตาหน้าใหญ่ ว่าสิมาหมู่น้องไผเก็บบักหอยอยู่ในสาน่ะแม่ตู่เลยพาพี่น้องมาเบิ่งอัน บักเขียคืนก่อน บักเขียคืน บ่มีลาบเท่ากินกับแท้แม่หน่วยโดกโดกพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมู่แม่น้องไผเก็บบักหอยในสาเด้อจ้ะ เอาเอาเอา พี่น้องพูน หมู่แม่น้องไผหมู่แม่น้องไอ้น้องไผ หาอันบักหอยได้บ่ล่ะ ได้บ่ น้องไผ เป็นตาสิได้ต้มบ่ด่ะ ฮะ ตาสิได้ต้มบ่ ทุกปีก็หาเอาอยู่นี่ตัว พุ่นน่ะ น้อง ได้ได้บ่ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งกันน่ะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
เก็บผักบุ้งพี่น้อง
ผู้หนึ่งเก็บผักบุ้งผู้หนึ่งเอาบักหอยใส่ได้อั่น
ผักบุ้ง จะได้ต้มบ้าง
โอ้
บ่ทัน
สิได้ต้มอยี่ดอก
เอาเอา
บ่ได้ต้มกินกับตำบักหุ่
ก็ตื้มกัน
เอาอ้อมอ้อม
ง
ตื้มกันไป
ไปน้องไผหาซอยกันบักละเป็นผู้ร้อยน้ำเป็น
สวัสดีครับผมหนุ่มไฟจ๋ามึงหน่อยครับ
เอาบักละงุ้มซอยแม่งุ้มซอยแม่ให้มันได้ไปต้ม ได้จักจานหนึ่งก็ไข่อยู่เด้
ส่วนเฮาก็ได้ตัว นี่เด้
หาแนวกินข้าวเที่ยง หาบักหอยโอ้ยน้อยๆเลยที่มีหัวบ่ได้
บ่แม่นมันหน่วยซ้ำนี่ติ
ฮะ เอาแม่น้องไอ้แม่น้องไผ่ผู้หนึ่งเก็บผักบุ้งผู้หนึ่งหาบักหอย
เฮาก็หลายหลาย
เอามือรุ่นจังเอาเท่า
เฮา
เอาย่ำนั่น ย่ำเสาเดี๋ยวให้แม่น้องไผ่แม่น้องไอ้หากันหากันเด้อ ได้พ่อต้มก็สิโอ้ได้หลายเติบแล้วตัวนั้น
ได้หลายเติบ
พอต้มแล้ว
เออเอา พี่น้องเดี๋ยวกันเด้อ
พอต้มแล้ว
หาอีกจักหน่อยก่อน
พี่น้อง ได้แล้ว
ก็ได้ต้มกับ
แม่น้องไฟได้ยัง
ตำบักหุ่ง
ตำหงแม่น้องไอ้เดี๋ยวบักม่วง
ไปนี่
ได้บักหอยจ้ะ
กับผักบุ้ง
อืมตัวเอาใบตองให้
หอย
ไป
แม่น้องไผ่ไป
ไม่ต้องได้บักพริกละติ
เดี๋ยวสิเก็บเอาอยู่
บักพริกบักกันผักอี
เอาพริก
ไปพากันนั่นที่เอาเพียงเพียงแตงไปเตียงเถียงหน้าเฮาพุ่นละ
ตูน้ำ เด้อพี่น้อง
ไปเถียงหน้า เถียงหน้าหน้าใหญ่แม่นวะ
เป็นได้ยังไงพุ่นล่ะ
ไปหน้าใหญ่พุ่นละพี่น้องไป
สวัสดีครับสวัสดีตอนเที่ยงครับพี่น้องเที่ยงนี้มื้อนี้ก็อยู่ทงไห้ทงหน้าคือเก่าแล้วครับ คนดังของช่องกำลังทวนทานทวนทานอยู่ดังไฟปิ้งปลาปะนะพอหน่อยซอยเดิมเมียทีมงานแอดมิน
จ้าหวัดดีจ้าควรจักหน่อยเด้อพี่น้องนี่กำลังอันนั้น
เอา <laughs> กำลังติด
แม่นกำลังคุมไฟ
อืม อืมถ้าพี่มีตัวไป
แม่น้องไฟกำลังเฮ็ดปลา
เอาไม่มาเฮ็ดผีปิ้งปลาเห็นไฟกำลังสิปิ้งปลาอยู่ปลาขาวหน่อย
พ่อน้อยอันหมานปลา
อืมปลาขาว
เลยเอามาฝาก
เอ๊ะปลามื้อนี้เฮ็ดสมได้บ่ล่ะหึ
เฮ็ดได้
เฮ็ดสมกับเจียวพริกดิบโอ้กับบักพริกดิบมึงเด้เนาะคือดิโพดเนาะ
เฮ็ด เฮ็ดสมได้คือกัน
เฮ็ดสีสมๆมีห่วยสี่กิโลแล้ว
ทำโตพู้นแหล้ว
อืม
บ่น้อยกับอัน
บ่แล้วน้ำลายแตกมันเดี๋ยวผู้บ่โพดนอนเฮ็ดสมปลานี่ก็ว่าผู้เฮ็ดแซ่บหรอกว่ามันผู้เฮ็ดบ่แซ่บของว่าบูผู้เฮ็ดเป็นผู้บ่เป็นนี่แล้วอะ
บ่แม่นติกอยู่
ก็สิพอกินอยู่ล่ะพี่น้อง
แต่ก็แม่นของไผก็เฮ็ดเป็นอยู่เด้
อันปิ้งปลาต้มหอยตำบักหุ่งจ้ามื้อนี้
เอ้า เมนูมื้อนี้
มากินนำกันเด้อพี่น้อง
แต่ว่าเด็ดๆหนึ่งก็คือของหวาน
มีอันบวชบวชแตงไทยพร้อม
บักแตง บวชแตงไทยหรือว่า
ได้กับกฐินหน่อยเอามา
เอาว่าแม่นบักแตงแคนตาลูปเตี้ยเขาเอิ้น
บ่แม่นแคนตาลูปอีกอันหนึ่ง
เตี้ย
ข้าวหูบ่พี่รุ่น
บ่แม่นแตงซาอูได้แคนตาลูป
ก็ลืมถามเนาะลืมถามมันน้องชายว่า
อืม บักแคนตาลูปคือแม่นบักแตงไทยว่าติแต่ว่าบักแตงบักบักแตงจริงแต่เก่ามันยาวเด้
คันว่าแตงจริงบ้านเราก็บ่แม่น
เตี้ยเอาเดี๋ยวไปเบิ่งจักบาทเริ่มฮู้
มันเป็นมันเป็นหน่วยป้อมๆ
เตี้ยเอาไปเบิ่งจักข้าวกันกันว่าซั่นเอาให้แม่นางไฟปิ้งกันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวแม่น้องไปใส่หีบกันต้มหอยเด้อพี่น้อง
ต้มหอยกินกับตำหุ่ง
แม่น้องไผ่ล้างน้ำเกลือ
อืมเอาไป
แต่ว่าสิใส่เกลือจักหน่อย
พอมันได้สีเอามันออกโลกอยู่หน่อยเลยเพียงล่ะ
สิอร่อย ฮะ
มันออกโลกเพียงละสนุก
เอาเอาจั่งซี้เลยติ
อืมเอาเสร็จละเอา
มันจั่งนัวแม่นบ่
แม่นมันสีเข้มอร่อยมันยังแสบตัวต้ม
เดี๋ยวไปหา
อันนั้นปลาว่า
หอยนี่
ทัพพีมาคน
ท่านได้ เป็นทาน
อืม
แม่น้องไผใส่หีบไปแล้ว
ปลาล่อล่อล่อต่อไปเป็นเป็นทานจังหน่อยก่อน
รอรอทานก่อน ทานบ่ทันห้อง
เลี้ยงเขาเท่าตอนนี้มันอูน้องใหม่พี่น้อง
อืมไอ้หมูหน่อไม้
โอ้ยหอมห่วยห่วย
กินซื่อๆบ่ต้องสุกก็แซ่บเด้ลุงรุ่น
เนี่ย
แม่นกินกับตำหุ่งกิน
โอ้ยแม่นเลยเบิ่งดู
ซื่อๆก็แซ่บ
ผู้ยังหนึ่งโอ้ยอยากสุกน้องใหม่เบิ่งเด้มันว่า
มื้อนี้บ่ทันสุกพี่น้อง
มันนี่กินกับ
มื้อนี้กินกับตำหุ่งมากินเล่น
กลางตางเฮ็ดผักไปอะติ
แม่น
เอา
กินแบบบ่ใส่หยังก็แซ่บ
เห็นพอหน่อยแล้วห้อยจังซี่ตัว
อืม
นี่รุ่น
ใส่สีๆจักหน่อยแล้วแม่ตู่มันจังมันออกรอมันจังแซ่บ
แม่น อันเกียร์ไอโอดีนบ่ขึ้นซ่าปานใดเด้พ่อใหญ่รุ่น
ห่วย ว่าจั่งซั้นติ
แม่น
กลัวมันขึ้นซ่านอยู่บ่พอแห้งพุ่นติติเอ๊ะมันเป็นกลางด่างบ่ด่างบ่เป็นด่างสามเส้นหาบ่นี่เดี๋ยวเบิ่งประมาณปลา
มันเป็นมีอั่นหนองก็สิแม่นอยู่แหล้วเนาะ
ขาวๆเบิ่ง อืม ของกุดกวางปิ้งกินร้อนๆกับตำหุ่งนี่ว่ามันสิคักอยู่เด้อเอ้ามีตู้ใส่เกียร์ปิ้ง
ใส่เกียร์กันเด้อพี่น้อง
บ่โดนหรอกครับปิ้งปลาขาวข้าวเดียวตาขาวสุกได้การเลยบ่โดนครับว่าแต่ตาขาวสีกรอนเจเลียนแน่มันได้กินรส
ปิ้งสุกเร็วตัว
ปิ้งปลาขาวบ่คือแนวอื่น
แม่นปิ้งสุกเร็วปลาขาวใส่
อืม
บวชแตงไทยเด้อพี่น้อง
โอ้น้ำตาลแดงตรงดีฮะ
กะทิลง
กะทิสดพี่น้อง
สดจากต้น
ดู
ของแท้ของแท้พี่น้อง
เอา
เนาะ
ดำหมดรถเออน่ะแม่ง
อืม
เต็มถ้วยพื้นเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ บักแตงไทยบักแตงลาวบักแค่ตะลุบมันยังบ่ยังก็ดิ
ซิมนำกัน มีน้ำแข็งมาลอยเย็นๆเนาะ
ได้กินมื้อนี้ล่ะ
แต่ว่าแตงนี่หั่นใส่ตู้เย็นไว้เย็นเทียบ
ก็เย็นเนี่ยอยู่ว่าติ
ซิมเฮาไปล่ะ เอาใส่ถ้วยซิม
น้ำตาลบ่ตุ่มมันเหมือนรถ
บ่มันเหลืออีกอยู่
เตี้ย
เอาล่ะซิมหลายเลย
โอ้ย
มันสิอิ่มก่อนเขา
มันนี่บ่ได้กินข้าวน้ำหมูเตี้ย
มันสิอิ่มก่อนเขาซิมหลายหลาย
มาแม่น้องไผมาซิมน้ำหมูแม่
ลองไปมาซิมของหวาน
แซ่บพี่น้อง
ซ่อนเด้
จางจางเข้ม
มันบ่ได้จางได้เข้ม
บ่จางเข้มพอดี
แบบว่าบ่บ่ต้องเอาบานหลายเพราะว่า
เตี้ย โอ้ มันได้เบาหวานขึ้น
แตงมันก็บานแล้วพี่น้อง
เตี้ย เป็นได้ผ่านเราไป
แซ่บพี่น้อง
อืม
สิไปอิ่มก่อนเขาติเฮา
เอา <laughs> โอ้ก็เหมือนหนีมันได้กิน
แซ่บแซ่บ
แซ่บอีหลี
ข้าวบ่ได้เดียวเนาะเอา
ยันมันอิ่มก่อนอยู่
ลมมวยกินปิ้งปลาน้องไผเฮาบัดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย
หางสั้น
แต่หางสั้นศพลบบัดนี้
อืมเดี๋ยวนะ
ตาขาวตัวมีตัว
สุกแล้วเด้พะรุ่นเดี๋ยว
สุกหรือตัวนี้
เนี่ยตัวนี้อันนี้หูบ่ทันแหมปานใดบุ้ย
อืมเนาะ
มันจะแซ่บแล้วบ่จะว่า
เอาไรหัวมลงน้ำถ่อมเท่าทำมานะ มีออกพิษ เอาอยู่บ่โดนดอกตำหุงเลยบัดนี้ทาง
เดี๋ยวเด้อ
ทำแล้ว
เดี๋ยว ตาขาวแล้วตาขาวแล้วสุกแล้วมีตัวเอาละสำนึกละสุกไรมันบ่แซ่บเพิ่นว่ามันบ่หวาน อืมตำหุง
อันนี้มีตอนเลย
ใส่ตอนพร้อม ปลาแดกผู้ใดปลาแดกกัน
ของแถมปลาแดกพออีดจ้ะ
โอ้ปลาแดกพ่ออีดนี่ นี่ละถึงแซ่บ ฝีมืออีหลีเด้พ่ออีดเฮ็ดนี่
เด้อพออีด
กินตำหุงน้ำลูกน้ำหลานเด้อพ่ออีดเอ้ย ว่าจะไปสาปลาน้ำพ่ออีดอีกหนึ่งสานั่นก็ไปบ่ได้พ่อเอ้ยค่าโควิดโควิดนี่ละ ไปไสมาไสก็ลำบาก ต่างคนต่างย่านกันเข้าใกล้กันก็บ่ได้ แค่นี้แต่อยู่ตรงหน้านี่ละอยู่น้ำกลุ่มน้ำ พี่น้ำน้องไปนี่ละ
สำบายดีบ่น้อพออีด
อืม อืม ผู้ใดบ่สบายก็ให้ช่วงให้เศร้าเด้
จั่งใดก็โทรมา
อ อืม
เว้าสู่ฟังแหน่เด้อ
<laughs> สบายดีอยู่เด้อแม่น้องไผว่าติอืม
ซิมพี่น้อง
เป็นไง
แซ่บจ้ะ
แซ่บบ่ติเอา ข้าวปุ้นบ่ได้ใส่เห็นบ่
บ่ใส่
ติ
เอาใส่ข้างๆเอา
ผู้ใดอยากหยุมก็จังหยุมว่าติ เอาบัดนี้
ผู้ใดมักตอนก็มีตอน
นี่
ขีกปลาแดก
สีกบ่ตอนคือโอ้สีกปลาแดกตอนนี้คือพอแต่แม่วันศีลเราสีกดี ว่ามันคักอยู่เด้
นี่ ปูหน่อไม้พี่น้องใส่ข้างๆ
อืมเอา
กินกับตำบักหุ่ง
มักไผมักมันเนาะ
แต่ว่าใส่หมดก็ได้
เอาส่ำนั้นละ
ใส่หมดนี่ล่ะหาเที่ยแซ่บเนาะพี่น้อง
อืม
ไปซื้อไปตั้ง
<laughs> นี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้มากินสมสมสมมึงนะเผ็ดเผ็ดสมสมมึงนะว่าสินี่ละพอดีเลย
ปลาใส่กระปุ่นจักหน่อย
อืมเอาเอาละบัดนี้ไป
เลยล่ะเพิ่น
เอามามาพี่น้องมาเสียบๆกันมื้อนี้
ก่อนเลยพี่น้อง
โอ
บ่ห้อยแซ่บแซ่บ
มาเบิ่งเด้อจ้า เนี่ย ปิ้งปลา
ผู้บ่ทันหิวข้าวหิวน้ำก็กิน
พี่น้องของหวานก็มี
ปิ้งปลากับอันตำหุ่ง นี่สัว ทำยังไง
สัวตำ
ปิ้งปลาโอ้มาเด้อพ่อน้อยแม่ปางพร้อมทีมงานละแซ่บๆนำทีมงาน
ขอบคุณ
อิสานบ้านน้อย
ปลาหยังก็
ขอบคุณที่เอาปลามา
ปลาขาวปลาขาวยังบุ
บ่ปลาหยังน้อ
จากว่าลืม
ผู้มานำ
อืมผู้มานำมาเด้อกับทินหน่อย แอดมินหมดนั่นล่ะสุผู้สุคนละแฟนคลับสุหมองสุบ่ละครับกินข้าวสวยนำกัน เอามาพี่น้องมากินของกัน มีตู้ข้าวเป็นไรไกลอยู่
เด้อพี่น้อง กินข้าวกับกินปลา
เอ้ยแค่แม่หน่อยแม่สูกาแฟหน่อยพี่มานั่งพี่ล่ะโอ้ยลุยบ่แม่
ต้มบักหอยตำบักหุ่ง
นั่งละนั่งลง เฮ้ยหิวข้าวบ่ มาเงินล่ะ มามาพี่น้องมากินของกัน
อืม
ยับเข้ามายับเข้ามา
อืม
ยำเข้ามาในในบ่ล่ะมาให้มันถึงตอน
นี่ไปเถิง
น้องไฟกินตำหุ่งดีอย่างตัว พ่ออยากเป็นแน่บ่เนี่ยกินแต่ตำหุ่งตัวเพิ่นนี่แต่พ่อมันโคโรเจเลตคือบัก
เป็นคนมักตำบักหุ่งมาแต่น้อย
ขอกินข้าวกับตำหุ่ง มันจะมีตำหุ่ง
นี่ที่เด็ดพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องแฟนครับสุหมองสุบอนล่ะปิ้งปลาขาว
ปิ้งปลา นี่หน่อยกับไข่ตัวเนาะ
ซอยมันว่าไปนิดนึง
จักว่าเดี๋ยวข่อยซื้อมาก่อน ฮึม
เวลาเบิ่งกลางเด้อ
ยำเป็นน้ำกันเลย
ฮึม
แจ่วดี
ลูกบ่ได้มาเฟียพอนี่ฮะ
คันแม่นเด็กน้อยก็สิ เอากินนำหมู่เนาะกับแ
อืม ผักบุ้งซาได้นี่ฮะ
ปลาอินทผลัม
สวน
อืม แต่ก็ผักบุ้งขาวตัวมันยังมันออกไปบ่
บ่ทันออก
อืม ปลาเพิ่นแซ่บแซ่บเนาะมันเป็นปลา
อืมมาละ
น้ำหยังเพิ่นก็ลงรุ่น
มันกุดกวางบ่
ลำพะยัง
อืม
ลำไปยังกับกุดกวาง
อันนี้ลำพะยังเนี่ย
นี่
แม่นมันน้ำมัน
แม่น้ำเพิ่นติ
มันน้ำมันฝนตกมัน
แม่น้ำใหญ่
มันคลองน้ำ
มันขึ้นนะ ตอนน้อยก็เป็นมิ่นกำปะตึก
ไข่
ผักบุ้งหอมเบิ่งอัน ผักบุ้งหอมนะ หอมเปียกมะนาว
บักหอยมันเลยไหนมีหัวบ่
มันสิว่า
นี่
นี่จ้ะ
พี่น้องเดี๋ยวเห็นก็คือสิโอ้ย จักหีบแน่ปฏิว่าดีเนี่ย ปลาเป็นแต่เสียบเนาะไปนู่น
เข้มๆจะคั่นเม็ดเมตัวติ
แซ่บ
คือพอเฮาไปตึกยุ่น ทางพุ่นเนาะ
หวยแอง
อืม
นี่พ่อหน่อยเห็นใส่ดังเฮ็ดหยังแหน่บ่
เต้น แม่นน่ะสิเป็นไส้ดัง
ว่านแห
หืม บ้านแหติ
ว่าฝนตกไหม
โอ้
อืม ทางบ้านเพิ่นบ่อึด
เขาเรียกมึง
ปลาเนาะ
คือมันดังซ้ำหานี่
อืม
คือมันดังซ้ำหานี่ต่าง
ปลาระยะตัวซ้ำเนี่ย
แม่น เป็นเรื่องลงไป
มันปลาหอมเนาะแต่ว่าบ่
อืม
บักกอกน้อยก็มีเด่น ขาว
สีกระแทกมึง โอ้ย จำประแดก ตัวแดงจะไว้ดีดี
วันนี้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่บ่ได้มากิน ไปกินข้าวน้ำหลานได้พ่อใหญ่รุ่น
ไปกินอันลาบเป็ด
หืม โอ้แม่นหรือไหม
หลานต้องมาเอิ้นไปกินลาบเป็ด
เด็กกูแม่นติ
กูแม่น เอิ้นไปหมดซุ่มละใช่ป่ะ น้องอยากกินแล้วก็เลย
ยังไม่ได้ไปวะติ
<laughs> มาได้ไป
เพื่อนโยกขึ้นรถทีนึงแล้วติ
ว่าแต่เพิ่นเฮ็ดหยังกินเพิ่นโทรเอิ้นโลดพี่น้อง
หมู่กูแม่น
แม่นน้องไอ้บ่ได้ไปไสดอก คันเพิ่นมา ไปเฮ็ดแนวกินซอย โอ้ เอิ้นหลานไปโลด
ตัวไข่มัน ถ้าอยู่ป่ามื้อนี้มัน หอม ไหม้ใหม่ๆอยู่เนาะ
หอม
แต่ว่าขึ้นจากหนองสิแซ่บคักเด้อ
สดๆเด็กก็เอาไปปิ้งกินเยอะ
อืม อยู่ห้วยเนาะอยู่ฝั่งหนอง
มันกินคำโตเลยเด้อลุง
หืม
เหมือนที่ว่าสอง
มันยำมะแหลก
ถ้าพ่อน้องไผ่นี่คือกินหมดเลย บ่มีบี
โอ้ย
อ่างละ
คือเก่งแต่ว่าพอหนองไผแม่ บ่มีกลางเลยเห็นบ่
แล้วมากินอย่างอื่นได้อันปะน้องเอ้ย
อืม
แล้วกินแต่ปลาดีเลย
คนมักปลา
มาขาพร้อม
แนวอื่นเราก็กินอยู่
ย่องกันกินแต่ปลาอยู่เนี่ยติ
บ่ละมากสิแล้วหาแต่ปลากิน
บ่ หาแต่ปลาเลยบ่มีแนวสิหา
แล้วมากินปลา
แซ่บคักมาเด้อจ้ะ
ผักบุ้งก่อนมาหลี
บ่อนล่ะ
ตั้งตำหุ่ง
เอาลุงรุ่นถึงบักหอยบ่
บ่มามักปานใดดอกเอานี่ล่ะ
แบ่งเอา
เอาหั่นละ
ฮึ
เราแขนยาวอยู่ดอก
นี่ตอนประเดี๋ยวก็คุ้มแล้ว คือสิแล้งอยู่ติบัดนี้หึ
บ่แรง
ว่า
หนังมาแล้ว
ลม ตกเขาเดียวก็ตก มื้อวานเขาแม่พี่น้องตกเอาตกเอาฝน
ไม่เฮาซื่อ
วัยรุ่น อันอยากให้ฝนตกต้องหว่านข้าว
ห่วย
เฮาหว่านบัดใดตกบัดนั้นแหม ทุกปี
ทำไมกินหอยมันมึงนะ
ปีนี้ใครอยู่บ่ตกแห้ง
ปีนั้นจนว่าน้ำท่วมเนาะ โอ้ย
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดนาแต่ว่าจะกี่รอบเนาะปีนั้น
จักสิสูบไป
ปั้นแล้วปั้นอีก
มาเดียวก็อืมเอาไม่เอาไม่หั่น
ไสเดียว
ปั้นไปทางไหนกันโอ้เต็มไปทางไหน
ปีนี้คนสลาดตัวคนรุ่น
เห็นได้ว่าซั่น
เพิ่นหว่านตั้งหัวปี
หลายอย่าง
อืม
อืม
บ่ให้มันได้ท่วม
อันเขาปีก็ หญ้า อืม
ผักบุ้งแซ่บเลยนะ
เป็นยา
ฉันยาวๆแต่เพิ่นนั่นไหม
ผักบุ้ง
ยังไม่อีก
อยู่
เขาเป็นหยังมือยาวแม่นบ่
<laughs> ขาก็บ่มีหม้องไว้พี่น้องเขาเขา
<laughs> กัดตะมาดพี่น้อง
เขาก็ต้องยากนำขา
ปอดมันขาเหงา
ขาเหงาจำผู้ใหญ่ว่ะ แต่ว่าผู้น้อยแต่ว่าขาดี
ปันดำสมัวเขาเนาะสุกลบสุกลบอยู่
มันกลางดีๆเด้อค่ะ มันกลางดี
ลืมแต่ว่าลูกยังพูดน้อยๆอยู่ เดี๋ยวนี้ใส่ แบกหญ้าก็แบกได้แล้ว
จริงเลยเดียว
เมื่อแบกของเขาก็
จึงแบบ
ไม่แล้ว
จบสิเป็นบ่าวแล้ว
มันแบกของเขา
อีกปีหน้าปีฮื้อเนี่ยมักสาวตัว
ใส่ถังน้ำให้งัวก็
จังหน่อยอัน
หืม
หิ้วไหวออก
สีเขาก็ต้องได้แบกซอยมวยไอ้ <laughs> สีเขาเกี่ยวเขาเนี่ย เป็นบ่าวคือเขาแล้ว
ผ้าถุงเขาลมซะดอกเนาะไผ
แข็งแรงเด้อ
หืม
เห็นจ้อยๆจั่งซี้แข็งแรงบ่ไป
เจ้าหัวมันสิเนื้อไปรุ่น
หืม
กินหัวมันฝ่ามันแสบอยู่
บอกว่าให้กินหมดโต
มันพอน้องไผ่
อ๋ออ๋อบ่
มันพอน้องไผ่เด้อ
บ่แม่นฟบ่แม่นฟอนออกไปก็กินแซ่บ
เอาแต่แผงเอาแต่แผงหลังเอาแผงกลางมันออกสิ
แม่น หัวมันก็ยำแซ่บ
โอ้ ไปบ้อน พอทางไฟเด้อ
มาเอาเด้อสุดพอน้องไผ่
โตส่ำนี้เลาบ่มีแกะเหรอ
มุมกลับมุมกลับเด้อ
เนี่ย ช่วงนี้เลาว่าทางระยองเพิ่นปิดอ่างอยู่ บ่ให้คนไปหาปลา
อืม
เราก็เลยบ่ บ่ค่อยได้ไปหาปลากินพี่น้อง แต่กี้หาจนได้ฝากมา
กิน แล้วเราได้ฝากมาให้กินนะ
สิบ่ได้ส่งปลาเข็งใหญ่เฮาไป
ให้กินสิ
สู้กินที่ไผ
ได้เราฝากมาให้กินประจำตัวอย่าง
สิบ่ออกตัวกลับที่เฮาบัดนี้
หาได้แล้วก็ฝากมา
ไปหาบ่ได้ อืม อืม
เฮ็ดปลาแดกก็เฮ็ดมาส่งพร้อม
ของของหวานเรายังอยู่เด้อ
บ่ต้องไผ เดี๋ยวมาทันอิ่ม เขาว่าทันอิ่ม
จะไม่ลอยดีต้นนี่เนาะ กินจากสามหัวมึง มาแล้ว
ตำถาด
แปนมิลลิเมตร
มันจะเป็นตำถาด
บิดมือบ่ได้บิดแต่ขี้ดินดอกกินได้อยู่
หืม ว้าย
เนาะ
นั่งเลยหืม
ขอน้ำโตหน่อย
จะได้ขอบคุณด้วยแฟนคลับสุหมองสุบละครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจ มื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า เดี๋ยวเด้อไปรุ่น
หืม
ของหวานมาท่านนี่เย็น
โอ้ของหวาน
พี่น้องเบิ่ง
โอ้
บ่ทันเอาสู่พี่น้องกินอยู่
มากินของหวานนำกันเด้อจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของหวานเอาถ้วยไปนี่ละ
บวชแตงไทย